สวัสดีครับผมมาพบกันอีกแล้วนะครับผมกับช่องรามสูร Channel นะครับผมวันนี้วันที่ สิบ กรกฎาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับร้านอยู่ติดโรงเรียนบ้านนายมนะครับอำเภอสนมจังหวัดสุรินทร์นะครับหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า สี่ ศูนย์ หก สี่ หก เก้า ห้า นะครับผมทางร้านของเราไม่มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับเฉพาะท่านที่สะดวกโอนนะครับหรือว่าจะเข้ามารับเองที่ร้านเท่านั้นนะครับผมสินค้าที่มานำเสนอพี่น้องวันนี้นะครับผมก็คือครับผมเราได้ทำการตรวจเช็คนะครับเรียบร้อยนะครับผม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมได้ตรวจเช็ค ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมตัวไหนมีตำหนิตรงไหนนะครับผมเราก็จะพยายามนะครับแจ้งให้พี่น้องได้รับรู้ได้รับทราบนะครับผมทุกจุดแน่นอนนะครับผมสำหรับท่านที่สนใจสินค้าเด้อครับผมต้องขออภัยนะครับสำหรับอาทิตย์ที่แล้วนะครับผม แทบจะไม่ว่างนะครับผมทั้งอาทิตย์เลยนะครับเพราะว่าวิ่งไปเอาของนะครับแล้วก็เอามาลงไว้แล้วก็ไปต่อนะครับผมเพราะว่าช่วงนี้นะครับพี่น้องขายของ ค่อนข้างเยอะนะครับค่อนข้างเยอะนะครับอันนี้ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมสำหรับท่านที่จะเข้ามาเลือกซื้อสินค้านะครับจะเข้ามาชมสินค้านะครับผมก็ส่วนนะครับผมอาทิตย์นี้ก็น่าจะพอมีว่างอยู่นะครับผมท่านไหนจะเข้ามาก็ สามารถเข้ามาได้นะครับผมแต่รบกวนนิดนึงนะครับผมให้ท่านโทรเข้ามาก่อนนะครับผมแต่สินค้าก็ยังไม่สามารถขายได้ทุกตัวนะครับโดยเฉพาะถ้าเป็นพวกสินค้าเกี่ยวกับพวกสายนะครับผมสายสัญญาณสายลำโพงนะครับอันนี้ยังไม่สะดวกเลยนะพี่น้องเพราะว่าตัวนี้ต้องวัดนะครับต้องวัดขนาดนะครับความยาวนะครับผมแล้วก็ เช็คนะครับตรงหัวสเปคคอนตรงอะไรหลายๆอย่างนะครับผมพวกสายสัญญาณนะครับก็คือตัวนี้ยังขายไม่ได้นะครับพี่น้องที่จะเข้ามาเลือกซื้อสายลำโพงนะครับผมสายสัญญาณอันนี้ยังไม่สะดวกนะครับพี่น้องต้องขออภัยนะครับผมรออีกนิดนึงนะครับผมส่วนท่านที่ต้องการตู้นะครับผมก็คือ อ่า ต้องเข้ามาเช็คดูด้วยกันนะพี่น้องเพราะว่าผมยังไม่ได้รื้อเหมือนกันนะครับยังไม่ได้แกะเหมือนกันเพราะว่าสินค้าเอามาก็กอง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 ไว้นะครับผมก็คือบางตัวผมก็ลืมไปแล้วนะครับว่าตู้ใบนี้นะครับผมดอกข้างในเป็นตัวไหนนะครับพี่น้องอ่าเดี๋ยวก็ สำหรับท่านที่ชมใน YouTube นะครับเดี๋ยวผมจะพยายามนะครับผมเช็คแล้วก็เอามานำเสนอพี่น้องเรื่อยๆนะครับผมอาทิตย์นี้ น่าจะ ได้อยู่ร้านหลายวันอยู่นะครับพี่น้องก็โทรเข้ามาสอบถามก่อนได้เด้อสำหรับท่านที่จะเข้ามาชมนะครับผมอ่ะวันนี้มาชมสินค้านะครับที่ตรวจเช็คแล้วนะครับในวันนี้กันก่อนนะครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่มจากนะครับผม Power Amp นะครับตัวนี้นะครับ เป็น Power Amp นะครับผม Thunder Sound นะครับ Thunder Sound ที สี่พัน นะครับ Thunder Sound ที สี่พัน นะครับตัวนี้สามารถครับสิบแปดนิ้วนะครับผมได้ข้างละ สองถึงสาม ดอกนะครับผมอ่ะสบายๆเลยนะครับตัวนี้นะครับผมนี่ครับ capacitor นะครับลูกใหญ่ๆนะครับผม มีทั้งหมดสิบสองลูกนะครับผมนี่ครับสีสวยนะครับใส่ในแน่นเปี้ยนะครับครับผมนี่ครับสีสวยเลยนะครับถ้าใครสนใจเด้อตัวนี้ครับผมราคาแบ่งปันนะครับราคาเบาๆนะครับพี่น้องช่วงนี้นะครับผมช่วงเข้าพรรษานะครับสินค้าราคาค่อนข้างจะถูกนะครับพี่น้องท่านไหนมีกำลังทรัพย์นะครับผมซื้อไว้ช่วงนี้รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับผมสำหรับสินค้ามือสองนะครับผม นี่ครับผม Power Amp Thunder Sound นะครับผม ที สี่พัน นะครับผมราคานะครับผม เก้าพันแปดร้อย บาทนะพี่น้องนี่นี่ครับผมใส่แน่นๆแบบนี้เลยนะครับเดิมๆนะครับจากโรงงาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมสีสวยนะครับสิบแปดนิ้วข้างละสามนะครับข้างละสามถึงสี่ดอกนะครับถ้าเป็นโครงปั๊มได้สี่นะครับผมถ้าเป็นโครงหล่อครับผมแนะนำที่สามดอกนะครับตัวนี้ราคาอยู่ที่ เก้าพันแปดร้อย บาทนะครับพร้อมจะส่งนะครับ เก้าพันแปดร้อย บาทนะครับพร้อมจะส่งให้พี่น้องได้เลยนะครับผมทั่วไทยนะครับผมแล้วก็มาที่ Power Amp นะครับผม เอส เอ อี นะครับ เอส เอ อี นะครับตัวนี้เป็นรุ่นใหญ่นะครับผมเป็น พี เอ็กซ์ เอ็ม นะครับ พี เอ็กซ์ เอ็ม ยี่สิบ นะครับ นี่นะครับพี่น้องมองเห็นกันไหมเนาะ นะครับผม พี เอ็กซ์ เอ็ม ยี่สิบ นะครับผมตัวนี้สภาพสวยนะครับเดี๋ยวผมพาพี่น้องดูนะครับครับผมสภาพสวยกิ๊กเลยพี่น้องนี่ครับผมใช้งานได้ปกตินะครับผมสีสวยเดิมๆนะครับผม พี เอ็กซ์ เอ็ม นะครับผมยี่สิบนะครับตัวนี้ราคาแบ่งปัน หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทนะครับ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทส่งฟรีทั่วไทยนะครับแล้วก็มาที่ Power Amp นะครับผม Microtech นะครับ Microtech เอ็ม ที ซี สี่ศูนย์ศูนย์ นะครับผมตัวนี้อายุงานแค่หนึ่งเดือนนะครับนะครับผมมีกล่องมาพร้อมเลยนะครับผมอ่าพร้อมกล่องนะครับผมนี่ครับประกันยังไม่ขาดนะครับผมสติกเกอร์ยังติดอยู่นะครับตัวนี้ซื้อมาจากร้านอาทรนะครับผมอาทรอิเล็กทรอนิกส์นะครับตัวนี้นะครับสภาพมาเยี่ยมนะครับพี่น้องนี่ครับผมแทบไม่มีรอยนะครับไม่ช้ำเลยนะครับตัวนี้อ่ะ แปดพัน บาทนะครับพร้อมส่งนะครับ แปดพัน บาทพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับ Power Amp สี่ Channel นะครับผม เอ็ม ที สี่สี่ศูนย์ศูนย์ นะครับผมสิบแปดนิ้ว Channel ละหนึ่งดอกนะครับผมขับกลางได้ Channel ละสองนะครับถึงสามดอกนะครับตัวนี้ท่านใดสนใจเด้อเป็น Power Amp สี่ Channel นะครับผม Microtech เอ็ม ที สี่สี่ศูนย์ศูนย์ นะครับผม แปดพัน บาทนะครับพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับผมแล้วก็มาที่ คอร์สดิจิตอลนะครับคอร์สดิจิตอล ดี บี Mark นะครับคอร์สดิจิตอล ดี บี Mark นะครับผมตัวนี้เป็นรุ่น ดี พี สองหก บวกนะครับผม ดี พี สองหก บวกนะครับ นี่ครับผมสภาพสีสวยนะครับตัวนี้ ก็สภาพมาเอี่ยมนะครับสภาพมาเอี่ยมเหมือนกันพี่น้องตัวนี้ก็ มีกล่องนะครับผมกล่องมาพร้อมเลยนะครับผมอายุงานหนึ่งเดือนนะครับตัวนี้ นี่ครับผมสภาพมาเอี่ยมพี่น้อง ครับผมจะได้สนใจเด้อสำหรับตัวนี้นะครับผม ครับคอร์สดิจิตอลนะครับคอร์สดิจิตอลนะครับนี่ นี่ครับผมโปรแกรมก็จะประมาณนี้นะครับ ครับผมเดี๋ยวขออนุญาตดูในกล่องนะครับว่ามีอะไรมาให้บ้างนะครับผม ผมก็ยังไม่ได้รื้อดูนะครับอ๋อก็จะมีนะครับผมนี่ครับอ่ามีสายมาให้นะครับผมมีแผ่นโปรแกรมนะครับมาให้นะครับพี่น้องก็เอาไปใช้งานได้เลยนะพี่น้องนี่นี่ครับ ครับผม สภาพมือหนึ่งนะครับสภาพมือหนึ่งเลยนะครับผม ครับผมตัวนี้นะครับผมราคานะครับผม หกพันห้าร้อย บาทนะครับ หกพันห้าร้อย บาทนะครับพร้อมจะส่งนะครับสภาพมือหนึ่งพี่น้องนี่ครับผมไม่ช้ำนะครับผมอายุงานแค่หนึ่งเดือนนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ หกพันห้าร้อย บาทนะครับพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับผมแล้วก็มาดูที่มิกเซอร์นะครับผมมิกเซอร์ Behringer นะครับมิกเซอร์ Behringer นะครับผมเป็นรุ่น หนึ่งแปดสามสอง เอฟ เอ็กซ์ นะครับหนึ่งแปดสามสอง เอฟ เอ็กซ์ นะครับผมตัวนี้เอฟเฟกต์จะอยู่ที่เก้าสิบแปดโปรแกรมนะพี่น้อง ครับผมเอฟเฟกต์อยู่ที่เก้าสิบแปดโปรแกรมนะครับผมมี Equalizer ในตัวนะครับผมตัวนี้ใช้งานได้ปกตินะครับทุกช่องนะครับผมทดสอบแล้วเรียบร้อยนะครับผมเป็น มิก Behringer นะครับผมแท้บูเช่นะครับพี่น้อง นี่ครับผมสภาพสีสวยเลยนะครับ ตัวนี้ครับผมราคาแบ่งปันนะครับผม สามพันห้าร้อย บาทนะครับผม สามพันห้าร้อย บาทนะครับผมเสียงดีมากพี่น้องครับท่านไหนได้ไปนะครับรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับผมมิกเซอร์ Behringer นะครับผมหนึ่งแปดสามสองนะครับผม สามพันห้าร้อย บาทนะครับผมพร้อมจะส่งทั่วไทยเลยนะครับแล้วก็มาดูที่ ปีรถยนต์นะครับพี่น้องอ่ะตัวนี้ปีรถยนต์นะครับผมอ่ะตัวนี้นะครับผมจะมีหม้อแปลงมาให้นะครับผมเป็นหม้อแปลงไฟสองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับก็คือสามารถนะครับเชื่อมต่อกับ ไฟบ้านเราได้เลยนะครับไฟสองร้อยยี่สิบนะครับผมเอาไปต่อเข้ากับระบบเครื่องเสียงกลางแจ้งได้นะครับผม ครับตัวนี้นะครับเข้าต่อกับเครื่องเสียงกลางแจ้งได้นะครับมีสองตัวนะครับผมมี Platinum X หนึ่งตัวแล้วก็เป็น ดี แซด Power นะครับอีกหนึ่งตัวนะครับผมพอหม้อแปลงนะครับตัวนี้แปลงเสียบไฟบ้านได้นะครับหรือพี่น้องจะไปใส่กับรถยนต์ก็ได้นะครับตัวนี้ครับผมก็ใช้งานได้ปกตินะครับสภาพสวยมาเอี่ยมนะครับมีสองตัวนะครับตัวละสี่ร้อยบาทนะครับพร้อมส่งนะครับตัวละสี่ร้อยบาทพร้อมส่งนะครับ แถมหม้อแปลงนะครับแถมหม้อแปลงไฟสองร้อยยี่สิบนะครับเอาไปฟังในบ้านพี่น้องครับผมเปิดฟังในบ้านได้นะครับผมแยกมี สามารถแยกนะครับกลางแหลมนะครับผมแล้วก็แยก sub ได้นะครับพี่น้องนี่ครับผมเป็นแยก sub อิสระเลยนะครับสีสวยนะครับท่านใดสนใจเด้อท่านใดหาอยู่นะครับผมไปฟังในบ้านนะครับจะใช้กับเครื่องเสียงรถยนต์ก็ได้นะครับเครื่องเสียงบ้านก็ได้นะครับตัวนี้ตัวละสี่ร้อยบาทนะครับมีสองตัวนะครับผมท่านใดสนใจครับส่งฟรีทั่วไทยนะครับแล้วก็มาที่มิกเซอร์นะครับผมตัวนี้มิกเซอร์ อันนี้เป็นมิกเซอร์จีนนะครับพี่น้องนี่ครับผม พี ยู ศูนย์ สี่ นะครับตัวนี้สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับผมเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับมีเอฟเฟกต์นะครับพี่น้องนี่มีเอฟเฟกต์ด้วยเด้อนี่ครับผมตัวนี้นะครับผมช่องไมค์นะครับจะเป็นช่องไมค์แบบรุ่นใหม่นะครับสามารถเสียบได้ทั้ง jack phone แล้วก็ เอ็กซ์ แอล อาร์ นะครับผมตัวนี้ครับผมเป็นช่องไมค์สองช่องนะครับผมอ่าส่วนช่องที่สำหรับเปิดเพลงนะครับก็จะมีอ่าให้พี่น้องนะครับทั้งหมด สองช่องนะครับหมดสองช่องสี่ช่องนะครับเป็นสี่ช่องนะครับพี่น้องนะครับตัวนี้ก็สภาพสวยพร้อมกล่องนะครับผมแล้วก็มี ครับผมหม้อแปลงนะครับใช้กับ ไฟบ้านนะครับสองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับมาให้พร้อมเลยนะครับพี่น้องพร้อมใช้งานนะครับตัวนี้พี่น้องจะเอาไปใช้กับรถยนต์ก็ได้นะครับครับผมเอาไปใช้กับเครื่องเสียงรถยนต์ได้เลยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับตัวนี้ราคาหกร้อยบาทนะครับผมหกร้อยบาทนะครับพร้อมจะส่งนะครับตัวนี้ครับผมเชื่อมต่อ ยู เอส บี ได้เชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับผมมีเอฟเฟกต์นะครับนะครับสภาพสวยๆนะครับพร้อมกล่องนะครับมาเอี่ยมนะครับผมตัวนี้หกร้อยบาทนะครับพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับผมแล้วก็มาที่ปลั๊กไฟนะครับปลั๊กไฟคมสันนะครับคมสันมีเข้ามาทั้งหมดสามตัวนะครับผมเป็นรุ่นเดียวกันทั้งหมดนะครับเป็น เอ อี ซี แปด นะครับคมสัน เอ อี ซี แปด นะครับผมมีเข้ามาทั้งหมดสามตัวตัวละหกร้อยห้าสิบบาทนะครับพร้อมส่งนะครับตัวละหกร้อยห้าสิบบาทนะครับพร้อมจะส่งนะครับนะครับสามารถชาร์จแบตได้นะครับผมสองช่องนะครับผมครับผมเป็น อ่า ดี ซี out นะครับ ดี ซี out ห้าโวลต์สองแอมป์นะครับผมสองช่องนะครับผมปลั๊กไฟนะครับจะเป็นปลั๊กไฟแปดช่องนะพี่น้องแล้วก็ มาดูที่คอร์สนะครับผมคอร์สซินกิว่านะครับตัวนี้บอกเลยพี่น้องหายากนะครับหายากไส้ในแน่นเปี้ยนะครับเสียงดีนะครับตัวนี้ครับผมซินกิว่านะครับผมคอร์สสามทางซินกิว่านะครับผมพี่น้องจะมีสนิมหน่อยด้วยนี่ นี่ครับจะมีสนิมหน่อยนะครับผมแต่ด้านในกิ๊กนะครับพี่น้อง ครับผมตัวนี้หายากนะครับสภาพนี้แทบจะไม่เจอแล้วนะครับ นี่ครับผมใช้งานได้ปกตินะครับทั้ง ทั้งหมดเลยนะครับ ทุกช่องนะครับ ผมตัวนี้ทดสอบให้พี่น้องได้ ทดสอบให้พี่น้องได้ ทุกช่องเรียบร้อยนะครับ ผมสำหรับสินค้าในวันนี้นะครับ ผมตัวไหนมีปัญหาตัวไหนก็จะมาแจ้งพี่น้องในคลิปนี้เลยนะครับ พี่น้องตัวนี้ใช้งานได้ปกตินะครับ ผมก็สภาพก็ตามที่เห็นนะครับ พี่น้องครับผมไส้ในแน่นนะครับ ผมตัวนี้ไส้ในแน่นนะครับ เสียงดีมากนะครับ ตัวนี้ครับผมตัวนี้แนะนำเลยนะครับ ท่านที่ต้องการเสียงที่อ่า ให้เสียงที่ได้รายละเอียดนะครับ เยอะๆนะครับ ผมตัวนี้นะครับ ผมไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ ผมตัวนี้เป็น cross สามทางนะครับชินกิว่านะครับ สามารถเล่นสองทางได้สามทางได้แล้วก็สี่ทางได้นะครับ นะครับผมครับผมถ้าดูจากด้านหน้านะครับ ก็ สภาพสวยนะครับ ผมก็ด้านหลังก็จะมีสนิมนะครับ ตามนี้เลยนะครับ ผมตัวนี้ซิงกิว่านะครับ ผม หนึ่งพัน บาทนะครับซิงกิว่า เอ็ม เค สองสามสี่นะครับผม หนึ่งพัน บาทนะครับพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับ ผมแล้วก็ cross สองทางนะครับ cross สองทางมี ดี บี เอ็กซ์ กับกับ เอ วัน นะครับ ผมตัวนี้ก็ตัวละ หนึ่งพัน บาทนะครับ พร้อมจะส่งนะครับ ผมส่วน cross สามทางนะครับ cross สามทาง ดี บี เอ็กซ์ นะครับกับ Pro Eurotech นะครับ ผมตัวละ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะครับ พร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับ แล้วก็มาที่ Equalizer นะครับผม Equalizer สไลด์หนึ่งชั้นนะครับผม เอ็ม เค ซี นะครับ Equalizer สไลด์หนึ่งชั้นนะครับผม เอ็ม เค ซี นะครับผมตัวนี้สภาพมือหนึ่งนะครับใหม่เอี่ยมเลยนะครับ ตัวนี้ตัวละ หนึ่งพัน บาทนะครับ พร้อมส่งนะครับ ตัวละ หนึ่งพัน บาท พร้อมจัดส่งนะครับ แล้วก็ Equalizer นะครับผมสไลด์สองชั้นนะครับ สไลด์สองชั้นของ ดี บี เอ็กซ์ นะครับ นะครับ สภาพสีสวยนะครับ ผมตัวนี้ตัวละ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ พร้อมจะส่งนะพี่น้องอ่ะแบ่งปันนะครับ ช่วงนี้ของค่อนข้างจะถูกหน่อยนะครับ ผมแล้วก็ Equalizer นะครับผม Behringer นะครับผมตัวนี้เป็น รุ่นนะครับผม เอฟ บี คิว นะครับสามหนึ่งศูนย์สองนะครับผมเป็นสไลด์สองชั้นนะครับ ตัวนี้ก็ใช้งานได้ปกติทุกช่องนะครับ ใช้ได้ปกติทุกช่องนะครับ ผมตามนี้นะครับตามนี้นะครับก็จะมีสไลด์ตรงนี้หักนะครับ แต่ก็ยังสามารถสไลด์ได้ปกตินะครับ สามารถสไลด์เสียงได้ปกตินะครับ ผมมีปัญหาครับ ก็คือช่องบนจะมีสไลด์หักสองตัวนะครับ ผมส่วนช่องด้านล่างนะครับ ผมก็จะมีสไลด์หักหนึ่งตัวนะครับ แต่ก็ปกตินะครับ ใช้ได้ปกตินะครับ ตัวนี้เสียงดีนะครับ ผมเป็น Behringer แท้บูเช่นะครับ ผมใช้ใช้งานได้ปกติทุกช่องนะครับ ผมไฟติดทุกดวงนะครับ ที่อยู่ในนี้นะครับ ติดทุกดวงนะครับ ตัวนี้เช็คให้พี่น้องแล้วเรียบร้อยนะครับ ไฟวิ่งก็ขึ้นปกตินะครับ ตัวนี้ หนึ่งพันสองร้อย บาทพี่น้อง หนึ่งพันสองร้อย บาท พร้อมจะส่งนะครับ ผมครับผมถ้าเป็นของที่สภาพ ที่เป๊ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สภาพดีๆนะครับ ตัวนี้ก็จะราคามือสองก็น่าจะอยู่ที่ สองพัน ปลายๆนะครับ สองพัน ปลายๆนะครับ ผมถ้าเป็นของใหม่ก็ น่าจะอยู่ประมาณ สามพัน กว่าบาทนะครับ พี่น้องถ้า ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ผมน่าจะ สามพันห้าร้อย นะครับ ถ้าเป็นของใหม่นะครับ ผมอันนี้ถ้าผิดพลาดยังไงก็ต้องขออภัยเด้อพี่น้องสำหรับอ่ะตัวนี้นะครับ ผมก็ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ ผม ครับผม Equalizer นะครับผม Behringer นะครับ หนึ่งพันสองร้อย บาท พร้อมจัดส่งนะครับ ผมแล้วก็มาที่ Equalizer นะครับผม Pro Eurotech นะพี่น้องนี่ ให้พี่น้องดูนะครับ Pro Eurotech นะครับเป็นรุ่น เอฟ อี คิว นะครับ สามหนึ่งศูนย์สอง บี นะครับผมตัวนี้นะครับ สีสวยเลยนะครับผมตัวนี้ใช้งานได้ปกตินะครับ Equalizer สายยาวนะครับ Equalizer สายยาว Pro Eurotech นะครับ เอฟ อี คิว นะครับ สามหนึ่งศูนย์สอง บี นะครับใช้งานได้ปกติทุกช่องนะครับผมไฟขึ้นทุกดวงนะครับตัวนี้ก็ หนึ่งพันหกร้อย บาทพี่น้อง หนึ่งพันหกร้อย บาทนะครับพร้อมจะส่งนะครับผมใช้งานได้ปกติเลยนะครับพี่น้องเอาไปใช้งานได้เลยนะครับผมสำหรับ Equalizer นะครับผมแล้วก็มาดูที่ Power Amp กันบ้างนะครับ Power Amp นะครับผม Behringer นะครับผม Behringer นะครับผมตัวนี้ อี คิว สองห้าศูนย์ศูนย์นะครับผมตัวนี้ อ่ะครับผมน่าจะเปลี่ยนไส้ในมาแล้วนะครับตัวนี้ สามพันห้าร้อย บาทนะครับพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับ สามพันห้าร้อย บาทพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับตัวนี้ สิบแปด นิ้วได้ข้างละหนึ่งดอกนะครับผม สิบสอง สิบห้าข้างละสองดอกนะครับหม้อแปลงใหญ่นะครับตัวนี้หม้อแปลงใหญ่มากพี่น้อง นี่ครับถ้าใครสนใจเด้อใช้งานได้ปกตินะครับไม่มีเสียงจีฮัมนะครับแล้วก็มาที่ Power Amp นะครับผม เอ ซี เอ็ม Audio นะครับผม เอ ซี เอ็ม Audio นะครับรุ่น เอ็ม สองห้าศูนย์ศูนย์นะครับ เอ ซี เอ็ม Audio เอ็ม สองห้าศูนย์ศูนย์นะครับผมตัวนี้ สิบแปด นิ้วข้างละสองดอกนะครับผมสบายๆนะครับตัวนี้ไส้ในเดิมๆนะครับผมยังไม่เคยซ่อมยังไม่เคยผ่านมือหมอนะครับผมสภาพสีสวยนะครับตัวนี้ราคาอยู่ที่ เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับพร้อมส่งนะครับผม เจ็ดพันห้าร้อย บาทพร้อมจะส่งนะครับถ้าใดสนใจเด้อ แล้วก็มาที่ Power Amp นะครับผมคมสันนะครับผมคมสันตัวนี้เป็นรุ่น เทอร์โบ หนึ่งพันแปดร้อย นะครับผมคมสันเทอร์โบ หนึ่งพันแปดร้อย นะครับผมตัวนี้เป็นหม้อแปลงเทอร์รอยใหญ่ๆนะครับผมตัวนี้ครับผมกำลังวัตต์ ก็น่าจะอยู่ที่เดี๋ยวขออนุญาตนับ ทรานซิสเตอร์ไบโพลาร์นิดนึงนะครับผมหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดนะครับแปด แปด สอง สิบหก ครับผมก็อยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย วัตต์นะครับผมก็คร่าวๆนะครับโผอยู่ที่น่าจะตรงตามรุ่นเลยนะครับผมเทอร์โบ หนึ่งพันแปดร้อย ก็น่าจะอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย วัตต์นะครับตัวนี้ก็ สิบแปด นิ้วได้ค่าละสองดอกนะครับผมตัวนี้ หกพันแปดร้อย บาทนะพี่น้องอะราคานี้ลดเลยนะครับผม หกพันแปดร้อย บาทนะครับผมพร้อมจะส่งทั่วไทยเลยนะครับผมคมสันเทอร์โบ หนึ่งพันแปดร้อย นะครับผมคมสันเทอร์โบ หนึ่งพันแปดร้อย นะครับผมนี่ครับใส่ในสวยๆนะครับ สิบแปดค่าละสองสบายๆนะครับแล้วก็มาที่ Power Amp นะครับผม พี เอ็น นะครับ พี เอ็น เอส เอส เค นะครับตัวนี้เป็นรุ่น แอล สามพันหกร้อย นะครับผมตัวนี้หม้อแปลงใหญ่ๆนะครับใส่ในสวยๆนะครับหม้อแปลงใหญ่ๆใส่ในสวยๆนะครับตัวนี้ ใส่ในสวยๆกิ๊กๆเดิมๆเลยนะครับตัวนี้ สิบแปด นิ้วข้างละ สองถึงสาม ดอกได้นะครับผมสบายๆเลยนะครับผมครับผมเป็นรุ่น แอล สามพันหกร้อย นะครับผมหน้าตาเพลินๆก็จะคล้ายๆกับตระกูลโรเยนนะครับผมหน้าตาก็จะเหมือนโรเยนนะครับตระกูล L นะครับตัวนี้เป็นรุ่น แอล สามพันหกร้อย นะครับผมตัวนี้ สิบแปด นิ้วข้างละ สองถึงสาม ดอกนะครับผมสภาพสวยนะครับผมตัวนี้ แปดพันห้าร้อย บาทนะครับผมพร้อมจัดส่งทั่วไทยนะครับผมแล้วก็มาที่ Power Amp นะครับ Sumo นะครับตัวนี้เป็นแบรนด์นอกนะพี่น้อง Sumo นะครับผม Auto นะครับผม พี เอส หนึ่งหกศูนย์ศูนย์ เอ็กซ์ นะครับ หนึ่งหกศูนย์ศูนย์ เอ็กซ์ นะครับตัวนี้นี่ครับผมสภาพสวยนะครับตัวนี้สิงหนามากพี่น้องครับผม body นะครับผม body ค่อนข้างหนานะครับผมเพราะว่าเป็น Power Amp นะครับรุ่นเก่านะครับตัวนี้ครับผมเฉพาะ sink เฉพาะ body นะครับตัวนี้ก็จะ หนาแล้วก็ทนเป็นพิเศษนะครับสำหรับตัวนี้นะครับผมนี่ครับผมตัวนี้ก็ยังสภาพสวยๆเดิมๆอยู่นะครับพี่น้อง เดี๋ยวให้พี่น้องดูกันชัดๆนะครับ หม้อแปลงใหญ่ๆนะครับตัวนี้สิบแปดนิ้วได้นะครับข้างละสองถึงสามดอกนะครับ นี่ครับผมด้านหลังนะครับก็จะเป็น Speakon นะครับ นี่ครับผมสวยๆเลยนะครับตัวนี้หายากนะครับ อันนี้ Made in อะไรเนาะนี่ขอขออนุญาตดูนิดนึงนะครับพี่น้อง ไม่รู้ว่าจะมีแจ้งไหมนะครับ ครับผมน่าจะไม่มีนะครับน่าจะไม่มีแจ้งนะครับผมว่าเป็น อของ ผลิตจากนะครับประเทศอะไรนะครับผมตัวนี้นะครับ ครับผมเดี๋ยวขอดูข้างในซิงค์นะครับผมตัวนี้เป็นคาร์เฮดนะครับพี่น้อง นี่ครับผมสภาพสวยๆเลยนะครับผมใช้งานได้ปกตินะครับสิบแปดนิ้วข้างละสองถึงสามดอกนะครับผมหม้อแปลงใหญ่นะครับตัวนี้หม้อแปลงใหญ่มากนะครับผม ท่านใดสนใจเด้อครับผมยังสภาพเดิมๆอยู่นะครับผมยังไม่ซ่อมนะครับตัวนี้ครับผมราคาอยู่ที่นะครับผมอ่ะแบ่งปันนะครับพี่น้อง แปดพันห้าร้อย บาทนะครับพร้อมส่งเลยนะครับ แปดพันห้าร้อย บาทนะครับพร้อมจัดส่งนะครับผมส่วนสินค้าตัวอื่นนะครับวันนี้ผมจะขออนุญาตแจ้งราคาแบบ คร่าวๆรวดเร็วนิดนึงนะครับผมสำหรับอ่ะดอกลำโพงนะครับผมดอกลำโพงก็จะมีนะครับผมสิบห้านิ้วนะครับผมสิบห้านิ้วตัวนี้นะครับ สิบห้านิ้ว บี เอ็ม สามร้อยนะครับผมสิบห้านิ้ว บี เอ็ม สามร้อยตัวนี้ก็สวยๆเดิมๆพี่น้องครับผมสวยๆเดิมๆกิ๊กเลยนะครับ นี่ครับผมสวยๆเดิมๆกิ๊กเลยนะครับผมมีทั้งหมด สองดอกนะครับผมตัวนี้ดอกละ หนึ่งพันหกร้อย บาทนะครับพร้อมส่งนะครับดอกละ หนึ่งพันหกร้อย บาทนะครับพร้อมส่งมีแค่สองดอกนะครับตัวนี้แล้วก็ ดอกโปรพัทนะครับผมดอกโปรพัท สิบห้านิ้วนะครับผมตัวนี้เป็น เป็นไว้สี่นิ้วนะครับผมตัวนี้ก็เดิมๆนะครับผมดอกละ หนึ่งพันหกร้อย บาทเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ดอก Challenger นะครับผม Challenger หนึ่งพันสองร้อย วัตต์นะครับตัวนี้ก็มี เป็นดอกเดิมๆทั้งหมดเลยนะครับแปดดอกนะครับดอกเดิมๆทั้งหมดเลยแปดดอกนะครับดอกละ สามพัน บาทนะครับพร้อมส่งนะครับผม Challenger หนึ่งพันสองร้อย วัตต์นะครับผมมีทั้งหมดแปดดอกนะครับดอกละ สามพัน ดอกละ สามพัน บาทนะครับพร้อมจะส่งนะพี่น้องแล้วก็มาดูที่ ดอก เอ็น พี อี นะครับ เอ พี เอ็น พี อี เจ บี หนึ่งพันแปดร้อย นะครับตัวนี้ก็สภาพเดิมๆนะพี่น้องตัวนี้ก็ดอกละ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับพร้อมส่งนะครับแล้วก็คาเนอินทนนท์นะครับผมตัวนี้ก็ รู้สึกว่าจะมีเดิมสี่ดอกนะครับรู้สึกว่าจะมีเดิมสี่หรือห้าดอกนะครับประมาณนี้นะครับก็ดอกละ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับพร้อมจะส่งนะครับผมแล้วก็ ดอกนะครับผมคาเนะนะครับผมคาเนะรุ่นใหม่นะครับตัวนี้เป็นสิบแปดนิ้วคาเนะนะครับ เค เอ สองสองบวกนะครับตัวนี้ก็สภาพมาเยี่ยมเลยนะครับสภาพมือหนึ่งเลยนะครับตัวนี้ก็อยู่ที่ดอกละ สองพันสองร้อย บาทนะครับพร้อมจะส่งนะครับผมอันนี้ก็ให้พี่น้องได้ดูกันคร่าวๆนะครับแค่นี้ก่อนนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดู power amp กันอีกตัวนะครับผม power amp นะครับก็นะครับ เอ็น พี อี นะครับผม เอ็น พี อี เอส เอ สองร้อยนะครับ เอ็น พี อี เอส เอ สองร้อยนะครับผมตัวนี้ สองพันสองร้อย บาทนะครับ ตัวนี้เดิมๆนะครับสวยๆนะครับสภาพใหม่เอี่ยมนะครับ แล้วก็ Music นะครับผมเป็น Power Amp หน้าลายนะครับ Music อ่ะ พี เอส หนึ่ง หนึ่งร้อยหกสิบ วัตต์นะครับ แล้วก็ เอ็น พี อี นะครับผม อ่ะเป็นรุ่น MOSFET นะครับผมสองห้าศูนย์นะครับผมตัวนี้ก็ หน้าลายราคาเดียวกันเลยนะครับ ตัวละ สองพันห้าร้อย บาทนะครับผมแล้วก็ Power Amp Watec นะครับผม Watec เหลือหนึ่งแท่นนะครับ Watec สามพันหกร้อยนะครับตัวนี้เป็นรุ่นสองฟิวส์นะครับผม หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับพร้อมส่งนะครับผมแล้วก็ Power Amp นะครับ Kentech นะครับ Kentech สี่พัน เอ็กซ์ พี นะครับตัวนี้ก็แท่นละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นะครับพร้อมส่งนะครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน พร้อมส่งแล้วก็ Power Amp นะครับผม ซี เอช เอ็ม นะครับ ซี เอช เอ็ม เอส เค สามพันหกร้อยนะครับ ซี เอช เอ็ม เอส เค สามพันหกร้อยนะครับตัวนี้ก็แท่นละ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทนะครับพร้อมจะส่งนะครับท่านใดสนใจเด้อครับผมสภาพสวยๆนะครับผมก็วันนี้ก็ นำสินค้านะครับมาเสนอพี่น้องเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมส่วนท่านไหนต้องการสินค้าตัวไหนนะครับผมเขาก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ ว่ามีตัวนั้นหรือเปล่ามีตัวนี้หรือเปล่านะครับ ก็สอบถามได้เด้อพี่น้องนะครับ ส่วนท่านไหนที่จะเข้ามารับชมนะครับ ก็ครับผมรบกวนโทรเข้ามาก่อนนะครับ ส่วนสินค้าตัวไหนที่ผมขายไปแล้วนะครับ ผมที่นำเสนอในคลิปนะครับ ผมก็จะไปแจ้งอยู่ใต้คลิปนะครับ ผมรบกวนพี่น้องเข้าไปดูด้วยนะครับ ผมอาจจะได้ไม่เสียเวลาในการโทรนะครับ ผมท่านไหนครับผมต้องการรับชมสินค้านะครับ ผมอยากได้สินค้านะครับ พี่น้องรบกวนนะครับ กดติดตามนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับ เวลาผมลงคลิปใหม่นะครับ พี่น้องก็มันก็จะไปเด้งนะครับ ผมที่หน้าฟีดของพี่น้องเลยนะครับ ก็จะได้เห็นพร้อมกันเลยนะครับ ผมสำหรับท่านที่สนใจสินค้านะครับผมวันนี้ฝากไว้ด้วยนะครับ ผมสำหรับวันนี้นะครับ ผมขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ ผมสวัสดีครับ